เมื่อมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น ผู้ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้ ก็ถือว่าทุกท่านนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรกีฬา เจ้าเรื่องราวกีฬาทั่วโลกมาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์และ1คอมเมนต์ที่สำคัญมาให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะเอาเรื่องราวมหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ของโลก กีฬาชนิดนี้ถือว่าคนทั่วโลกจับจ้อง และคอยเฝ้าดูว่าจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ก็คือฟุตบอลโลกนั่นเองครับ มหกรรมกีฬาฟุตบอลโลกจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ครับผม เพราะว่าประเทศกาตาร์นั้นได้สิทธิ์จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ครับ รอบแรกของกลุ่ม B วันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2022 เวลา 2 ทุ่มในประเทศไทยครับ ทีมชาติอังกฤษจะพบกับทีมชาติอิหร่านครับผม อันดับโลกนั้นทีมชาติอังกฤษ อยู่อันดับที่ 5 ของโลกครับจากตาราง แล้วก็ทีมชาติอิหร่านนั้นอยู่อันดับ 20 ของตารางนะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าชื่อชั้นของอังกฤษนั้นดีกว่าอิหร่านมากครับผม และเกมนี้ทีมชาติอังกฤษ พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าครับ นัดแรกที่เกิดขึ้นกลุ่ม B อังกฤษจะเล่นเต็มที่ครับ เพื่อกำชัยชนะ ให้ได้แต้มในนัดแรกเพื่อจะเก็บคะแนนเข้ารอบ2แต่ทีมชาติอิหร่านเองก็ต้องบอกตรงๆครับ ว่าพวกเขาก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถผ่านเข้ามาเล่นในฟุตบอลโลกนี้ หลายครั้งหลายคราครับ และก็ขุมกำลังของทีมก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับ ดังนั้นอิหร่านจึงเป็นประเทศที่ ไม่สามารถที่จะประมาทได้ครับผม เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่เป็นหนึ่งในเอเชียครับ เรื่องขุมกำลังไม่ต้องพูดถึงครับ ทีมชาติอังกฤษมีขุมกำลังนักเตะ เต็มไปหมดครับ เพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ของทีมชาติอังกฤษนั้น เล่นในลีกใหญ่ๆของยุโรปทั้งนั้นครับผม และทีมชาติอังกฤษเอง ก็บอกได้เลยครับว่าสไตล์การเล่นของอังกฤษนั้น บุกไม่มีถอยครับผม ดังนั้นเกมนี้อังกฤษหมายมั่นปั้นมือว่า จะถล่มอิหร่าน 3-0 ครับผม แต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ เพราะว่าทีมชาติอิหร่านเองจะวางหมากเกมรับไว้ครับ แล้วก็ทำเกมสวนกับทีมชาติอังกฤษครับผม หากทีมชาติอังกฤษพลาดนั้น อิหร่านก็จะซ้ำให้ทันทีครับ เพราะว่าผลสกอร์หากอังกฤษเล่นไม่ได้ตามเกมที่ตัวเองวางเป้าหมายไว้นั้น จะทำให้ทีมชาติอิหร่านนั้น อาจจะชนะทีมชาติอังกฤษ 1-0 ก็อาจจะเป็นไปได้ครับในเกมนี้ สถิติล่าสุดของทีมชาติอังกฤษนั้น บอกได้เลยครับว่า บอลกระชับมิตรเอง ก็มีทั้งแพ้ และเสมอครับ แต่ยังไม่มีชนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ หรือว่าอาจจะเป็นการลวงคู่ต่อสู้ให้ตกอยู่ในหลุมพรางก็เป็นไปได้ครับของทีมชาติอังกฤษ เพราะว่าขุมกำลังแท้จริงนั้นอาจจะเอามาเล่น ในตอนแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้ครับ ปี 2022 ครับ ส่วนสถิติของทีมชาติอิหร่านนั้น ต้องบอกได้เลยครับว่าก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน เพราะว่ามีเสมอครับ และมีชนะครับ แต่ชนะแค่1-0 ครับ ดังนั้นทีมชาติอิหร่านก็ไม่ถือว่าดีมากเท่าไหร่ครับ แต่ต้องบอกให้ฟังครับว่าอิหร่านก็อาจจะอำพรางฝีมือ เพื่อมาเก็บทีมชาติอังกฤษก็เป็นไปได้ครับ จากที่ผมได้ดูเกมการแข่งขันครับ ทีมชาติอังกฤษขุมกำลังกองหน้านั้น ค่อนข้างจะผีเข้าผีออกครับ ถ้าเล่นดีก็เล่นดีเลย แต่ถ้าเล่นไม่ได้ก็ทำประตูไม่ได้ครับ กองกลางของทีมชาติอังกฤษนั้นแน่นมากครับ เกมรุกเกมรับสามารถทำได้ดี ส่วนกองหลังนั่นปึกครับผม สามารถเล่นเกมได้สอดคล้องกัน ส่วนทีมชาติอิหร่านนั้น แดนหน้าของทีมชาติอิหร่านก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆครับ ก็ถือว่าทำได้ดี ในการฉวยโอกาสครับ แดนกลางของทีมชาติอิหร่านก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับ สามารถเล่นเกมรุกเกมรับได้ดีครับ แดนหลังของอิหร่านแน่นปึกครับ เกมนี้บอกได้เลยครับว่าอังกฤษ มีชัยเหนืออิหร่านแน่นอนครับ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับอะไรเท่านั้นเองครับ เพราะว่าภาษีของอังกฤษเหนือกว่าอิหร่านครับผม และเกมนี้อังกฤษจะบุกเต็มที่ครับ แล้วก็อิหร่านเองจะทำเกมรับนะครับ แล้วทำเป็นสวนกลับขึ้นไป อาจจะมีสกอร์ แต่อาจจะน้อยก็เป็นไปได้ครับ เกมนี้ผมให้อังกฤษชนะอิหร่านแน่นอนครับ แต่จะกี่ลูกเท่านั้นเองครับผม ข้อมูลที่ผมได้มาเป็นข้อมูลแน่นๆที่ผมรวบรวมมาครับ เป็นข้อมูลคร่าวๆส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนักเตะของทีมชาติใดๆ เพราะว่าผมดูเกมทั้งหมดแล้ว อาจจะจำนักเตะทั้งหมดไม่ได้ครับ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube พเนจรกีฬาด้วยนะครับ ข้อมูลกีฬาทั่วทุกมุมโลก ผมก็จะจัดหามานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกในวันข้างหน้าครับ ขอขอบพระคุณครับผม